ที่เราถนัดจับมือแล้วนะ แต่ใบมีดนี่มันหมด มันหมดเนาะครับเนาะ เราก็ซื้อไปเลยครับนี่ ซื้อไปติดเอาเลยครับ ซื้อไปติดปั๊บเอาแล้วก็เชื่อมเลยครับเลย เชื่อมติดเลยครับ ซื้อไปติดแล้วก็พ่อพี่น้องก็ไปเชื่อมติดเลย ครับ เพราะ ลางคนก็เพิ่นเป็นด้ามไม้ด้ามเหล็กเนาะ เพิ่นถนัดมือแล้วนะ มันถนัดมือมันได้ช่วงมันได้หยังแล้วนำ จะไปซื้อด้ามใหม่ก็สิเสียดายเนาะครับเนาะ นี่ครับ เป็น ครับ เพิ่น เพิ่น เพิ่นชุบได้ เพราะ อั่น เพิ่น เพิ่นผ่านประสบการณ์มาหลายนะครับเนาะ เพิ่นก็ อยากให้พ่อน้อง พ่อแม่พี่น้องลองใช้เบิ่งครับ พี่พ่อ พ่อแม่พี่น้องจะติดใจ ครับ ติดใจแล้วพ่อพี่น้องจะถามหาเลยครับนี่ครับ เป็นมีดที่ เพิ่นตีเองนะครับ เพิ่นชุบเอง เพิ่นตีเอง มันก็เลยแนะนำว่ามันบ่แม่นมีดโรงงานครับ เป็นมีดช่าง ช่างทำ ช่างนำบ้านอะ สวัสดีครับ กะมื้อนี้ก็สิมา รีวิวมีดกรีดยางให้ ให้เพิ่นเด้อครับเนาะ เพิ่นคือว่า เพิ่นเป็นช่างระยองครับ เพิ่น เพิ่น เพิ่นเว้าบ่เก่ง เพิ่นว่ารีวิวบ่เป็น ก็เลยว่ามาฝากน้องรีวิวให้แหน่ เนาะครับเนาะ ก็ มื้อนี้ อั่น เพิ่น เพิ่นเป็นช่างระยองครับ เพิ่น เพิ่น เพิ่นผ่านการเฮ็ดมีดขายมาแล้วประมาณ เพิ่นว่า ฮ้วย หมื่นขึ้น หมื่นกว่าเล่มขึ้นครับ ไปอยู่พู้นครับ เพิ่นก็เลยมีโอกาสได้กลับมาบ้านเนาะ เพิ่นเลยว่าจะมา มาโปรโมตทางบ้าน เป็นมีด มีดดีครับ นี่ครับ ของผมยกตัวอย่างผมนะครับ ผมก็ใช้จากของเพิ่นล่ะครับนี่ นี่ครับ เป็นกันนะนะครับ เป็นกัน กันคือว่ากันมีดครับ กันนี่เป็นกัน กันเหล็กครับ เพิ่นเอาเหล็ก อ่า เพิ่นว่าไปเอาเป็นเหล็ก อั่น ใบมีด ใบ เออ ใบเลื่อยครับ นี่ ใบเลื่อยครับนี่ เป็นกันครับ บ่เข้าขี้สนิมครับ อันนี้ของผม ผมบ่ได้ฝนนะครับ ผมก็ไปกรีดอยู่แต่ผมทันได้ฝนนะครับเนาะ อันนี้ครับ มื้อนี้เพิ่นผม เพิ่นเลยมาโปรโมตสินค้าครับนี่ครับ เป็นใบมีดครับ ใบมีดพร้อมใช้ครับ ใบมีดครับ ใบมีด ใบ ใบเลื่อยครับ พร้อม พร้อม พอเนาะ อันนี้นี่ ขายละ อันละ ร้อยห้าสิบบาทครับนี่ครับ สองอันก็สามร้อยครับ สองอันสามร้อยครับ พ่อแม่พี่น้องนี่ซื้อไปติดเองเลยครับ หรือจะเอาสำเร็จรูปก็นี่ก็ได้ เพิ่นขายสองร้อยห้าสิบบาทครับ แต่ทุกอย่างบ่รวมส่งนะครับ หรือจะมีแมคโครสนใจแมคโครก็ได้ครับ ครับเพราะอันอันนี้นี่ผมแนะนำนี่คือว่ามันดีตรงหนึ่งว่าพ่อแม่พี่น้องนี่ เฮามีด้ามเฮามีด้าม ด้ามที่ ด้ามที่เฮา ด้ามเลสด้ามไม้ที่เฮาถนัดจับมือแล้วนะแต่ใบมีดนี่มันหมด มันหมดเนาะครับเนาะเฮาก็ซื้อไปเลยครับนี่ ซื้อไปติดเอาเลยครับ ซื้อไปติดปั๊บเอาแล้วก็เชื่อมเลยครับเลย เชื่อมติดเลยครับ ซื้อไปติดแล้วก็พ่อพี่น้องก็ไปเชื่อมติดเลย ครับเพราะ ลางคนก็เพิ่นเป็นด้ามไม้ด้ามเหล็กเนาะเพิ่นถนัดมือแล้วนะ มันถนัดมือมันได้ช่วงมันได้หยังแล้วนำ จะไปซื้อด้ามใหม่ก็สิเสียดายเนาะครับเนาะนี่ครับ เป็น เป็นเฮาก็ซื้อจั่งซี้เลยนี่ครับพ่อแม่พี่น้องอาจจะซื้อ ไปไปติด ติดให้คนนำข้างสวนหรือติดให้คนกรีดนำกันก็ได้ครับนี่พ่อแม่ ซื้อไปสองอันนี่สามร้อยครับนี่พ่อแม่พ่อแม่พี่น้องก็ลอง ซื้อไปเบิ่งครับ นี่ครับสามร้อยพ่อแม่พี่น้องลองซื้อไปครับ พ่อแม่พี่น้องก็ไปติดเลย ครับ ติดปั๊บแล้วก็ไปเชื่อมหรือพ่อแม่พี่น้องจะซื้อไปหลายๆไปเฮ็ดขายก็ได้นะครับเด้อแต่ผมว่า อันน้าเพิ่นนี่บ่ค่อยมีเวลาได้เฮ็ดครับเพราะอั่น หนึ่งล่ะ เพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะเพิ่นบ่อยากเฮ็ดจั่งซี้แล้วนะ มันก็ มันก็เลยเฮ็ดมาจั่งซี้สำเร็จรูปครับเป็นใบ เป็นใบ ใบเลื่อยเลื่อยครับนี่ครับ แข็งทนครับนี่ เพิ่นเฮ็ดมาแล้วครับ ใบเลื่อยครับ ยอด นี่ครับอันนี้ผมก็ใช้ของเพิ่นมาแล้วครับคือกันล่ะครับนี่ ผมมื้อนี้ฝนตกผมบ่ได้กรีดครับอันนี้เพิ่นกรีดมาแล้วเด้อครับพ่อพี่น้องครับผมทันได้ฝนอยู่นี่ครับ เพิ่นกรีดมาแล้ว ผมทันได้ฝนแค่นี้มันมันยังเป็นรอยเหมือนกันกันกันที่รอยต่อรอยต่อของมีดล่ะครับนี่ครับเป็นรอยต่อของมีดนี่ครับ เห็นบ่ครับ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ รอยต่อของมีด เห็นบ่ครับ นี่ครับ รอยต่อของมีด กันเป็นฟันๆนี่ครับนี่ครับ ครับเป็นรอยต่อของมีดครับของผมก็คือกันครับ ครับ สไตล์เดียวกันนี่ครับ กับด้ามนี่นะครับด้ามผมก็มักด้ามเก่าแล้วก็เลยซื้อมา ติดเอาจั่งซี้นะอันนี้บ่แม่นดอกครับ น้าเพิ่นส่งมาให้ผมสั่งเพิ่นนะครับแต่กี้เพิ่นอยู่ระยองผมเลยสั่งเพิ่น สั่งมาเพิ่นว่าเอาไปไป ไปติดเองเด้อว่าซั้นเดะก็เลยสั่งมาครับ ไปติดเองก็เลยได้มาติดเองล่ะครับนี่ครับ แข็งครับทนครับนี่ชุบเพิ่นชุบได้นะครับคือว่าเพิ่นเป็นช่างเนาะครับเนาะ ครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นชุบได้ เพราะอั่นเพิ่นเพิ่นผ่านประสบการณ์มาหลายนะครับเนาะเพิ่นก็ อยากให้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องลองใช้เบิ่งครับพี่พ่อพ่อแม่พี่น้องจะติดใจ ครับติดใจแล้วพ่อพี่น้องจะถามหาเลยครับนี่ครับเป็นมีดที่ เพิ่นตีเองนะครับเพิ่นชุบเองเพิ่นตีเองมันก็เลยแนะนำว่ามันบ่แม่นมีดโรงงานครับ เป็นมีดช่าง ช่างทำ ช่างนำบ้านล่ะครับแต่เพิ่นไปคือว่าเพิ่นไปเพิ่นไปโด่งดังอยู่ระยอง ครับก็เลย เพิ่นเลยมีโอกาสได้ได้มาเฮ็ด ได้กลับมาบ้าน ภาคอีสานเนาะครับเนาะ ผมแนะนำให้ใช้ครับ ครับ ซื้อไป ติดเองครับราคาก็บ่ได้เราอาจจะไปซื้อบางเล่มเนี่ยคือซื้อของผมเนี่ยเล่มเนี่ยซื้อของน้าเพิ่นเนี่ย อันเนี้ย สองร้อยห้าสิบบาทนำ นำซื้ออัน อันนี้ไปร้อยห้าสิบสองอันสองร้อยเอ๊ยสองอันสามร้อยซี้ครับเอาไปติดเองครับ เอาติดเองซี้ครับ ปั๊บแล้วก็ไปเชื่อม เราอาจสิถ้าคนเชื่อมเป็นมีเครื่องเชื่อมหรือลางคนสิจ้างเพิ่นเชื่อมก็ได้ครับ จั่งซี้นะ เพราะลางเทื่อเป็นด้ามเลสเสียดายด้ามไม้มันถนัดมือแล้วซี้นะครับเนาะเอา ครับนี่ครับก็เลยอยากเพิ่นเลยว่าฝากมาโปรโมตแหน่เพิ่นเว้าบ่ค่อยเก่งอะนะครับอันนี้ก็แมคโครครับนะครับแมคโคร ครับ ใบมีดจั่งซี้ก็นี่ครับเห็นบ่ครับแมคโคร ครับหรือสิสั่ง จองก็ได้นะครับแต่ผมก็บ่รู้ว่าราคาเพิ่นจักบาทเนาะผมก็เลยลืมถามแมคโครให้ครับ จั่งใดก็ สนใจก็ โทรมาได้ตามตามเบอร์นี้ก็ได้ครับ นี่ครับศูนย์แปดหกหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งสองสองสามหรือมีอยู่ทางหน้าคลิปครับเบอร์โทรครับ ครับผมครับก็เลยอยาก อยากให้ อยากให้พ่อพี่น้องได้สิ่งดีๆจาก จาก คนที่เฮ็ดงานเองครับบ่แม่นต้องได้ ได้งานโรงงานที่ตีเป็นแม่พิมพ์มาจักดีบ่ดีจักมามาแตกมาร้าวนะครับ ก็ให้ใช้คมครับทน ครับติดใจเนี่ยผม นี่ครับอันของผมนี่ผมกรีดมายางประมาณ ของผมมันบ่หลายเนาะยางผมเนาะ สวนหนึ่งสามร้อยหกสิบสวนหนึ่งสี่ร้อยประมาณแปดร้อยครับพ่อแม่พี่น้องครับยางแปดร้อยของผมยัง เข้ามิ่งอยู่ครับแล้วก็ผมก็ลางมื้อผมก็บ่ฝนอีกแล้วครับผมก็ไปกรีดต่อเลยครับยางแปดร้อยครับก็ได้เด้อครับ ให้ผมว่านี่มันน่าจะได้ประมาณสักพันกว่าๆขึ้นครับครับ ฝนได้ครับเพราะมันคมได้ครับนะครับเห็นบ่ เหลี่ยม ครับ พอลางเที่ยเพิ่นกรีดเจ็ดร้อยจั่งซี้นะ ลางเที่ย ลางมื้อผมก็ มื้อต่อมาผมก็มาฝน ลาง ลางมื้อผมก็ ก่อนไปกรีดผมก็บ่ฝนผมก็จับไปเลยจั่งซี้นะครับ ก็มีตรงนี้ล่ะครับ ครับ อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ ได้ ได้เรียนรู้เนาะครับ ได้ ได้เปิดใจซะ เปิดใจ เปิดใจ เปิดใจรับสิ่งง่ายๆที่เขาจะประหยัดหรือคมทนแข็งแรง ผม ผม ผมการันตีเลยครับ เพราะผม ผมใช้นะ ผมเป็นคนกรีดยางอยู่อุดรนะครับ คน คนอีสานนี่แหละกรีดยาง กรีดยางอยู่ภาคของผมนี่มันจะสองภาคหนึ่งเนาะครับเนาะ เอ้า จั่งใดก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องครับ เปิดใจลองเบิ่งครับนี่ ครับ คมทน เอาไปติดเองครับ ติดเองเลย เนาะ ติดเองเลยครับ ซื้อไปติดเองเลย ราคาร้อยห้าสิบบาท สองอัน สามร้อย หรือจะซื้อ อ่ะ อันสำเร็จรูปไปก็ได้ครับ สำเร็จรูปนี่ร้อย เออ สองร้อยห้าสิบ สองอัน ห้าร้อยครับ ครับ สองอัน สอง สองด้ามห้าร้อย สองด้ามนี่ห้าร้อย ถ้าซื้ออันนี้ร้อยห้าสิบ สองด้ามสามร้อย เอาไปต่อเอาครับ ปั๊บ ด้ามเก่าเฮาที่ ด้ามเก่าที่เฮามัก เฮาบ่อยากเสียมันไป แล้วให้น้ำหนักดีครับ เอ้า บ่ได้พูดมาก เอ่อ อยาก ยากหลายหรอกครับ ผมก็พอไว้ส่ำนี้ล่ะครับเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กันนี้นะครับ มีอะไรก็โทรถามมาได้ครับ ตามเบอร์ใต้คลิปหรือเบอร์ที่นี่ก็ได้ครับ เอ้า จั่งใดก็สวัสดีครับ